พรีวิวก่อนเกมประจำค่ำคืนนี้แหละครับผมทางด้าน manchester united วันนี้จะเจอกับทางด้านของแอตเลติกบิลเบานั่นเองครับผมทั้งสองทีมครับผมเล่น pre-season มาแล้วครับผมแมนยูเนี่ยก็จะมีแพ้หลักๆครับผมเอาเป็นแพ้นะแพ้ก็จะมีแพ้เรอัลมาดริดกับแพ้ดอร์ทมุนด์ส่วนที่เหลือผู้ที่เหลือเขาเอาชนะมาได้หมดเลยก็คือแบบไม่ธรรมดานะครับผมถ้านับแค่ชุดใหญ่นั่นเองนะครับส่วนทางด้านของแอตเลติกบิลเบานะครับผมก็ หาคำว่าชนะยากอยู่นะ เพราะเนื่องจากฟอร์มก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ตัวผู้เล่นก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ และบิลเบาจากที่เคยเป็น top สิบเนี่ยก็หล่นมาไกลอยู่เหมือนกันนั่นเองครับผม แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราไปดูการสถิติการเจอกันทั้งสองทีมครับผมแมนยูกับบิลเบาเนี่ยนะครับผมบิลเบาชนะได้หมดเลยและยิงก่อนตลอดด้วย และอีกอย่างติดสกอร์สูงคู่นี้ไว้เพราะเนื่องจากมีค่าเฉลี่ยยิงเกิน สองจุดห้า เป็นอย่างต่ำนั่นเองครับผม แต่อย่างไรก็ตามราคาปอปอมันไหลลงมาเพราะเนื่องจากแมนยูมันกรอบเนี่ยก็ต้องเลือกแมนยูอยู่แล้วเพราะยังไงก็ตามถึงมันจะกรอบแต่มันมีอีริกเทนฮากคอยฝากฝังกำลังใจให้โค้ชเราสั่งได้นั่นเองครับผม และเพื่อคนไหนสนใจเข้าร่วมกลุ่มวิเคราะห์ผู้คุยกีฬาอย่าลืมแอดไลน์มา แอทกูรูสปอร์ต วี หนึ่งครับ